สวัสดีครับผมหนุ่ยรถใหญ่นะครับฝ่ายขายรถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่อีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุนะครับสาขากระบี่นะครับตั้งอยู่ใกล้กับโลตัสนะฮะหรือว่าทางขึ้นไปทางนู้นก็ไปทางจังหวัดตรังนะครับหรือใกล้กับทางสนามบินกระบี่นะครับพาพี่ๆนะฮะมาดูรถบรรทุกคันนี้นะครับสองคันนะครับคันนี้ทั้งสองคันนะครับเป็นสเปคแบบเดียวกันทุกอย่างเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับหัวเก๋งนะครับรวมไปถึงตัวถังนะครับทีนี้มาดูสเปคบ้างคันนี้ลูกค้าเอาไว้ใช้อะไรแบบไหนนะครับ สองคันนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมรีวิวคันนี้คันเดียวนะฮะจะเหมือนกันนะครับคันนี้เป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับเป็นรุ่นของ Euro สามนะครับแต่ถ้าเป็น Euro ห้านะครับก็แรงม้าจะลดลงนะครับสามร้อยสิบเก้าแรงม้าแต่ว่าเรื่องของตัวแรงบิดเท่ากันนะครับนั่นก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นิวตันเมตรนะครับที่รอบต่ำเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะฮะแต่ถ้าเป็น Euro ห้านะครับเดี๋ยวผมก็พาลูกค้ามาดูอีกทีหนึ่งฮะแต่วันนี้ขอรีวิวเป็นแบบ Euro สามไปก่อนนะครับรถก็เข้าออกเยอะนิดนึงนะฮะหน้าโชว์รูมวันนี้ นะครับก็นะฮะ standard นะครับหัวเก๋งทรงโตขนาดใหญ่นะครับหัวเก๋งเป็นแบบลอยตัวนะฮะนุ่มสบายนะครับในขณะที่บางทีผมโยกมือเดียวนะฮะก็ ลดแรงสั่นสะเทือนไปถึงด้านคนขับด้านในได้นะครับแล้วก็เป็นกระจังหน้านะครับโครเมียมมาจากโรงงานนะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งแล้วจะเป็นตัวหมวกครอบขากระจกเดิมๆนะครับลูกค้าชอบเดิมๆ clean ๆนะครับเปลี่ยนสีแต่กันชนนะฮะตรงนี้เราสั่งสามมิตรมาได้นะครับว่าเราจะแลบสีตรงจุดไหนนะฮะอันนี้ผมก็สั่งตัวเปลี่ยนกันชนหน้านะครับไม่ได้เปลี่ยนนะฮะใช้กันชนทรงเดิมแล้วก็ทำเป็นสีน้ำเงิน นะครับแล้วก็มีกล่องบันไดนะครับมีสปอยตัวสปอยเลอร์ล่างนะครับ กาประตูนะฮะตัวนี้ standard ของตัวรถนะฮะแต่เป็นพ่นสีน้ำเงินแทนนะครับแล้วก็ครอบล้อนะครับตัวนี้เปลี่ยนนะครับก็เป็นตัวครอบลงไปแล้วก็ทำสีน้ำเงินเหมือนกัน นะครับดูเหมือนรถใหญ่จะมานะฮะโอเคแล้วก็ข้างหน้านะครับจะเป็นไฟหน้านะครับปัจจุบันรุ่นใหม่ล่าสุดก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไปดีแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์เช่นเดียวกันแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นแบบสีส้มนะครับทั้งสองข้างถ้าซื้อใหม่เนี่ยคู่หนึ่งหลายตังค์ นะครับก็หลักหมื่นเกือบครึ่งแสนเลยนะครับทั้งคู่นี้ค่อนข้างราคาสูงเหมือนกัน นะครับแล้วก็ เครื่องยนต์นะฮะบอกไปแล้วภายในนะครับก็จะเป็นแบบเก้าเกียร์เดินหน้าพร้อมกับเบาะนั่งเป็นแบบถุงลมนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับแบบใหม่ที่อยู่ภายในหัวเก๋งนะครับช่วยส่องสว่างในยามค่ำคืนนะครับ ในของของตัวคนขับแล้วก็เก้าเกียร์เดินหน้าครับ แซด เอฟ เหมือนเดิมนะครับหนึ่งสามหนึ่งห้า ที โอ นะครับ อ่าแล้วก็ตัวยางนะครับเป็นยางของ Bridgestone นะครับทั้งหมดเลยนี่คือของตัวแม่อย่างเดียวถ้าตัวลูกจะเป็นยางอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับขนาด สองเก้าห้า แปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับล้อแม็กเหมือนกันกับตัวลูกนะครับแต่ถ้าเป็นตัวลูกต้องการที่จะใช้ยางเหมือนตัวแม่ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าต่างกันขนาดแค่นิดเดียวนะครับแต่ว่าพอลูกค้าส่วนใหญ่แล้วข้างหลังเนี่ยจะเอาเป็นแบบเดิมมาจากโรงงานพอใช้ไปสักระยะหนึ่งก็ค่อยจะเปลี่ยนเป็นตัวแม่มาเองนะครับ ตัวระบบเบรกนะครับของเราเป็นแบบเบรกลมล้วนนะครับหรือว่า Full Air Brake นะครับช่วยในการเบรกอย่างมั่นใจพร้อมกับถังลมเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับก็ standard โรงงานนะครับตัวนี้พร้อมกับการถังน้ำมันนะครับเป็นแบบสามมิตรนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะฮะทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับโดยปกติจะมีความสั้นแต่ตอนนี้นะฮะยาวขึ้นนะครับเพราะกฎหมายได้กำหนดไว้โดยที่มีระยะห่างระหว่างล้อ นะครับที่เขากำหนดไว้เช่นเดียวกันนะครับและจะต้องมีใบวิศวะนะครับถึงจะตรวจผ่านโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของ ซุ้มล้อนะครับตัวนี้คู่หลัง นะครับลูกค้าระบุมาเป็นสีขาวหมดเลย นะครับก็สั่งมาได้นะครับจากสามมิตรระบุกับที่ปรึกษาขายมาได้นะครับตัวดัมนะครับตัวดัมเป็นสามมิตรเช่นเดียวกันนะครับยาว หกจุดสอง เมตร <coughs> นะครับดัมยาว หกจุดสอง เมตร นะครับรั้วสูงนะครับอยู่ประมาณสองเมตรนิดๆนะครับเกือบ รั้วเจ็ดนะฮะห่างกันนิดเดียวเองนะครับแต่ก็ยังสามารถจดตามพิกัดกฎหมายได้ความสูงที่ไม่เกินสี่เมตรนะครับแล้วก็กระบะกว้างอยู่ที่ สองจุดห้าห้า นะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะคันนี้ไปบรรทุกพืชผลทางการเกษตรนะครับลูกค้าจะใช้ในการบรรทุกปาล์มนะครับ ไม้ยางก็ทุกได้นะครับไม้สาบนะครับประมาณนี้นะครับสินค้า โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตันนะครับต่อเที่ยวต่อรอบนะครับจากน้ำหนักรวมที่ ห้าสิบ ห้าร้อย นะครับแต่เนื่องด้วยว่าตัวสเปคนะครับมีแตกต่างกันออกไปลูกค้าอยากให้บรรทุก สามสิบเอ็ด ก็มี นะครับแต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับงานที่ลูกค้าใช้งานนะครับแต่ถ้าเป็นสเปค standard แนะนำว่าเอาประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ก็เพียงพอแล้ว นะครับด้านหลังนะครับเป็นแบบฝาท้ายแบบตอนเดียวนะครับยกทั้งชิ้นนะครับคันนี้ก็ <coughs> จะพิเศษหน่อยโดยที่จะมีการสั่งเหล็กหนาเพิ่มเป็นพิเศษ นะครับตัวชิ้นนี้นะครับแล้วก็จะมี กรล็อกนะฮะอันนี้จะรู้สึกว่าจะอันใหญ่กว่าเดิมนิดนึง นะครับก็นะฮะด้านล่างนะครับก็เป็นชุดลำโพง เค ที เค นะครับจากสามมิตรตัวนี้ก็ต้องระบุเหมือนกันเพราะปกติเนี่ยจะเป็น เอ่อลำโพงลากพ่วงของจากสามมิตรนะครับเป็นสีเดียวกันออกสีแดงเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเพิ่มไปอีกประมาณ เจ็ดพัน บาทก็จะได้ เค ที เค ครับเพราะว่าเราใช้ในเมืองไทยมาอย่างยาวนานนะครับแต่ว่าสามมิตรก็ใช้ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับผมแล้วก็กันชนหลังนะครับสำหรับตัวแม่ตัวนี้สามารถพับได้ นะครับเหมือนในบางคลิปที่ว่าผมได้ทำออกไปแล้วนะครับกันชนท้ายสามารถปลดตัวนี้นะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแล้วก็สามารถพับนะครับตัวนี้โยกได้นะครับพับเข้าไปอยู่ใต้บังฝุ่น นะครับเพื่อที่จะเวลา ลูกค้าใช้งานหัวเดียวนะครับต้องการเข้าที่พื้นที่จำกัดที่จะมีสิ่งของนะฮะดังนั้นถ้าไม่ใช้ก็พับได้นะครับแขนลากนะครับของสามมิตรเช่นเดียวกันนะครับเหมือนเดิมนะทั้งชุดนี้เป็นสามมิตรเหมือนกันทีนี้มาดูตัวลูกบ้าง นะครับตัวลูกนะครับเป็นแบบสามเพลานะครับยางที่เขาให้มาก็คือ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ล้อแม็กเดียวกันนะครับเหมือนกับที่บอกถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนยางชุดล้อหน้าให้เหมือนกับล้อหลังนะครับล้อหลังให้เหมือนกับชุดล้อหน้าก็ทำได้ครับเพิ่มเงิน นะครับอันนี้เท่าไหร่ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งครับ นะฮะ ช่วงล่างสามมิตรเหมือนกันครับ การถังน้ำมันยาวเหมือนเดิม ตัวลูกความยาวอยู่ที่ หกจุดแปด เมตรนะครับ เช่นเดียวกันครับส่วนที่บอกไว้นะฮะ ก็กว้าง สองจุดห้า นะครับ สูงก็เกือบรถเจ็ดเส้นเหมือนกัน สอง เมตรนิดๆนะครับ เพราะจะเป็นรถเจ็ดประมาณ สองจุดสอง นะครับ โดยเฉลี่ยนะนะครับ ก็บรรทุกสินค้าทั้งคันเหมือนกัน ฝาท้ายแบบเดียวกันนะครับ เฉลี่ยน้ำหนักบรรทุกสินค้า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตันนะครับ ก็ท่านใดนะฮะสนใจอยากจะได้สเปคแบบพิเศษนะฮะ เช่นคันนี้จาก สาม มิตรนะครับ ก็เป็นรถแรกๆเหมือนกันที่ว่าจะทำเป็นหก หัว หกจุดสอง หาง หกจุดแปด นะครับ เพราะว่าหลายอู่เนี่ยเขาทำหาง หกจุดแปด ไปแล้ว แล้วก็ หกจุดสอง ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าก็ยังไงก็ปรึกษากับที่ปรึกษาการขายนะครับ หรือว่าโทรมาที่น้องหนุ่ยก็ได้นะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า เจ็ด แปด สอง แปด เจ็ด สาม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ